สวัสดีครับ พบกับผม Nat Thailand กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยก็จะมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับรถยนต์ อี วี ประจำเดือนเมษายนนะครับที่ผ่านมาอันนี้พฤษภาแล้วเนาะแล้วก็ผมก็ห่างหายไปนานเลยทีเดียวเกี่ยวกับรถยนต์ อี วี นะครับก็ไม่ได้ไปไหนครับก็ล่องลอยอยู่ใน TikTok นะครับก็เป็นหัวคะแนนออร์แกนิกให้กับพรรคก้าวไกลนะครับอ่าอันนี้ต้องบอกตามตรงผมสนับสนุนพรรคนี้แล้วก็เป็นสมาชิกของพรรคก้าวไกลถ้าใครไม่ชอบเนี่ยก็ขอสงวนสิทธิ์ความชอบส่วนตัวของผมแล้วกันเนาะอ่ะเรามาเข้าสู่เนื้อหาของข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับรถยนต์ อี วี กันเลยนะครับนั่นคือยอดจดทะเบียนเดือนเมษาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับรถยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะเอ่ออยู่ที่ สามพันแปดร้อยยี่สิบสอง คันก็ถือว่ายอดตกลงมาจากเอ่อเดือนมีนาเนาะก็มีหลายปัจจัยนะครับก็คือแบบช่วงสงกรานต์ช่วงเลือกตั้งเอ่อใช้โบนัสหมดแล้วอันนี้ก็อาจจะเป็นปัจจัยนะครับทีนี้เนี่ย เอ่อยอดขายรวมเนาะ สามพัน กว่าคันเนี่ย อันดับหนึ่งเนี่ยเป็น บี วาย ดี Auto สาม นะครับนั่นคือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ คันถ้าคิดเป็นส่วนแบ่งการตลาดอยู่ที่ สี่สิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ โอ้โหยังแรงตั้งแต่ปลายปีที่แล้วจนถึงเนี่ยเดือนเมษาใช้ได้เลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็ Neta V อันนี้เป็นอันดับสองนะฮะ ห้าร้อยหกสิบสี่ คันแล้วก็ Tesla Model Y แม้ว่ารถจะแพงแต่คิดว่าคุ้มค่านะฮะอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเอ็ด คันไม่น้อยนะครับอ่าแล้วก็ เอ็ม จี อี พี นะครับอยู่ที่อันดับสี่เนาะเอ่อสองร้อยเจ็ดสิบแปด คันแล้วก็ เอ็ม จี โฟร์ Electric นะฮะอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คันอันนี้คือ Top ไฟว์ ทั้งหมดเนาะแล้วเรามาเทียบให้เห็นตัวเลขชัดๆตั้งแต่ต้นปีจนถึงปลายปีนะครับผมมีทำเป็นตัวของ Excel ไว้หรือเป็น Google Sheet ไว้นะฮะจะแชร์ไว้ให้กับทุกคนถ้าดูเมื่อกี้เนี่ยในเดือนที่ผ่านมาเนี่ย บี วาย ดี ที่หนึ่งแน่นอนแต่ว่าเมื่อกี้มีเอ่อ Neta V ใช่ไหมแล้วก็มี เอ็ม จี สองคันมันมองไม่เห็นว่าใครเป็นอันดับหนึ่งตั้งแต่ต้นปีจนถึงปลายปีสรุปมาอย่างนี้เลยกัน บี วาย ดี เนี่ย เจ็ดพันสองร้อยแปดสิบหก คันก็ถือว่ายังเป็นที่หนึ่งอยู่นะฮะก็ลดเขาเข้ามาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ เอ็ม จี เนี่ยรวม ทุกรุ่นที่เป็นรถไฟฟ้าแล้วกันนะฮะจดทะเบียนเนี่ย สามพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด คันนี่นะครับอันนี้คือตัวเลขรวมทั้งหมดนะครับอันดับสามนะครับ Neta V เนาะก็อยู่ที่ สามพันหกสิบหก คันอันเนี้ย เราจะเห็นทั่วไปในกรุงเทพแล้วก็ในหัวเมืองใหญ่ๆเนี่ยจะมีสามค่ายเนี่ยที่เห็นแน่ๆนะครับแล้วก็อันดับสี่หนีไม่พ้นนะฮะ Tesla สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด คัน ก็ ผมอยู่นนทบุรีกรุงเทพเนี่ยก็เห็นเห็นประมาณหนึ่งแล้วกันนะฮะ แล้วก็อันดับที่ห้านะครับ เอ็ม จี นะครับ อันดับที่ห้า จี เอ็ม ดับเบิลยู หรือ Ora Good Cat รถไฟฟ้าของเขาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบสอง คัน อันนี้ต้องบอกตามตรงไม่ได้รวมกับปีที่แล้วนะ อันนี้ตั้งแต่ต้นปีจนถึงเนี่ยเดือนเมษาที่ผ่านมาก็พันกว่าคันเนาะ ถ้ารวมปีที่แล้วอาจจะเยอะกว่านี้ก็ได้นะครับ แล้วก็อันดับหกนะฮะ Volvo หกร้อยห้าสิบ คัน Volvo รถไฟฟ้าผมว่าสไตล์คูเป้ก็สวยดีนะ แล้วก็อันดับเจ็ดไม่น่าเชื่อ บี เอ็ม ดับเบิลยู รถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย สามร้อย คัน อืม เยอะนะ แล้วก็มินิ มินิมีไฟฟ้าด้วย จะร้อยคันอยู่แล้วเนี่ย เก้าสิบสอง คันก็ไม่น้อยนะฮะ ไม่น้อยแต่ว่าหาดูยากนิดนึงนะครับ แล้วก็ Porsche หรือ Porsche นะฮะ Cayenne เนาะ เอออยู่ที่ เจ็ดสิบห้า คัน โอ้ รถแพง สิบ กว่าล้านขึ้นนี่ เจ็ดสิบห้า คัน คนไทยนี่รวยเนาะ แล้วก็ Mercedes-Benz นะครับ อยู่ที่ สิบเจ็ด คัน อ่า อันนี้อาจจะเป็นเรื่องของราคาที่มันสูงมากไป สูงค่อนข้างสูงอะ แปด ล้านนี่ไปซื้อรถ Tesla ดีกว่านะฮะ แล้วก็ เอ่อ นิสสันนะครับ ก็ สิบเจ็ด คัน ก็น้อยนิดนึงนะครับ แล้วก็ Toyota บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ แหละนะ ให้เดานะฮะ สิบเอ็ด คัน ก็มีทั้งหมดอันเนี้ยรถญี่ปุ่นเนี่ยจะอยู่ต่ำกว่า สิบ อันดับแรกหมดเลย โอ้ รถญี่ปุ่นเนี่ยช้าเนาะ และถ้า เราดูตั้งแต่มกรานะครับ จนถึงณปัจจุบันนะครับ เมษาที่ผ่านมาเนี่ย แค่ สี่ เดือนนะ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า คันที่จดทะเบียนนะ โอ้โห ถ้าเทียบกับปีที่แล้วเนี่ย สองพันยี่สิบสอง เนี่ย เทียบไม่ติดเลย สองพันยี่สิบสอง เนี่ย อยู่ที่ เก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง คันเท่านั้นเองนะ อันครั้งปีนะ ก็เป็นปัจจัยเนาะ จากที่รัฐบาลสนับสนุนเรื่องการนำเข้ารถไฟฟ้าแล้วก็ภาษีลดหย่อนนู่นนี่นั่นเนาะ ก็นะ อ่ะ ก็ไม่ได้เลวร้ายทั้งหมดรัฐบาลเก่า อันนี้พูดพูดตามตรงก็ไม่ได้เลวร้ายนะครับ ก็มีบางอย่างที่พอมองเห็นบ้าง แต่ส่วนใหญ่มันแย่ไงนะครับ อ่ะ ถัดมานะครับ เอ่อ ถ้าเป็นรถไฟฟ้าเนี่ย ที่น่าสนใจนะสำหรับผมในเดือนเมษาแล้วก็ช่วงมอเตอร์โชว์เนาะ ก็คือ เอ็ม จี Max ไนน์ เนาะ ก็คือเป็นรถสไตล์แบบรถตู้คันใหญ่ๆ แต่เป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วหรูหราหมาเห่ามากๆผู้ชมนะฮะ คือแบบ มันแบบ ราคาก็แบบโหเอาผ่าตายอ่ะ คือถ้าเทียบสองสเปคอันนี้นะ รถไฟฟ้ากับรถน้ำมันนะ เอาผ่าคุณต้องซื้อรถราคาอยู่ที่แบบ สามล้านห้าล้านขึ้นไปอ่ะคุณถึงจะได้รถตู้สวยๆสักคันเอาไว้นั่ง เนาะ แล้วก็ฟังก์ชันครบอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็น เอ็ม จี Maxus ไนน์ เนี่ยเข้ามาแล้วคนจองเยอะมากในมอเตอร์โชว์เนี่ยพันกว่าคันเนี่ยเข้ามาแล้วนะ คือสองล้านห้าเนี่ยคุณซื้อตัวแบบตัวต่ำสุดได้แล้วแล้วคุณจะซื้อตัวท็อปเนี่ยสองล้านเจ็ดเตรียมตังในกระเป๋าไปเลยเนี่ยสองหกเก้าเก้า เนี่ยล้านเนี่ยโอ้โหนะครับแล้วถ้าเรามาเทียบกันเนาะในเรื่องของเอ่อ performance ทั้งหมดเนี่ยแน่นอนรถไฟฟ้าแม่งกินขาดเอ่อระบบภายในแบบซันรูฟนู่นนี่นั่นนะมีตั้งแต่คนคนนั่งจนถึงข้างหลังเนี่ยโอ้โห panoramic sunroof นี่สุดยอดแล้วก็เบาะคนนั่งเนี่ยอันเนี้ยผมยกให้เลยเอาผาดสู้ไม่ได้นั่นคือการปรับนวดได้ด้วยนะครับโอ้โหเจ๋งมากล่ะปรับนวดตรงแถวหลังนะไอตัวเบาะกัปตันซีทเนี่ยโอ้โห สุดๆนะครับแล้วก็ตัวของถ้าเราเทียบในตัวของเอาผาดจริงๆเนี่ยเท่าตัวล่างสุดเลยนะเทียบกับตัวของ Maxus ไนน์ เนี่ย ต่างกันอยู่ที่หนึ่งล้าน หนึ่งล้านสี่เอาง่ายหนึ่งล้านสี่ต่างกันหนึ่งล้านสี่ถ้าคุณซื้อตัวล่างสุดของเอาผาดหรือเอาเพิร์ดเนี่ย โอ้โห ไม่ต้องใช้เงินขนาดนั้นก็ได้นะครับถ้าจะลองรถไฟฟ้าเนี่ยอันเนี้ย Maxus ไนน์ คุ้มนะครับแล้วถ้าเทียบตัวท็อปสุดนะครับของเอาผาดหรือเอาเพิร์ดเนี่ยครับกับ Maxus ไนน์ เนี่ย ตัวท็อปของเอ่อ Maxus ไนน์ เนี่ยสองล้าน สองล้านเจ็ดอย่างที่บอกไปนะครับคือเขาเขียนในในราคาเนาะสองหกเก้าเก้าตีไปสองล้านเจ็ดเนี่ย เทียบกับตัวท็อปเนี่ย ต่างกันสองล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน กว่าบาทโอ้โหต่างกันขนาดนี้ ตายรถญี่ปุ่นตายบอกเลยตายนะครับเข้ามาแล้วด้วยพันกว่าคันเนาะอยู่ที่ท่าเรือหมดแล้วนะครับแล้วก็ สุดท้ายนะครับในเรื่องของรถยนต์ อี วี เมื่อกี้บอกไปว่ารัฐบาลสนับสนุนใช่ไหมครับทีนี้เนี่ยมันมีการประชุม เมื่อวันที่สองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะฮะโดยคณะกรรมการนโยบายรถยนต์ไฟฟ้าแห่งชาติหรือบอร์ด อี วี ได้มีข้อสรุปในที่ประชุมเนาะว่าแบบมาตรการเกี่ยวกับแบตเตอรี่เนี่ยจะเอายังไงจะมีแบบปรับลดนู่นนี่นั่นไหมให้แบบเหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สัมปทานมิตรนะจาก แปดเปอร์เซ็นต์ ก็ ทางคุณสุพันธพงษ์นะฮะไม่ยอมนำเรื่องนี้ขออนุมัติงบ สองจุดสี่ ล้าน บาทจากครม.ทั้งที่มาตรการผ่านความเห็นชอบจากบอร์ด อี วี ไปแล้ว จำหน้าคนนี้เอาไว้นะครับ เนาะก็ไม่ยอมนำเรื่องชงก็ทำยังไงได้เขาบอกว่าให้รอรัฐบาลใหม่ เจริญแหละประเทศไทยนะครับเอ่ออะไรก็รอรออะไรที่ทำแล้วเขาเรียกว่า ได้เสียงได้ใจประชาชนเนี่ยสองกุมภาเนี่ยนำเรื่องส่งเอาตรงนี้มาเป็น หาเสียงเลือกตั้งได้อีกก็ไม่ทำนะครับเราสรรหาคนที่ ฉลาดฉลาดเข้าไปบริหารประเทศดีกว่าเพื่อที่ประชาชนเนี่ย ได้รับผลประโยชน์มากที่สุดไม่ใช่เห็นแต่ประโยชน์ของตัวเองนะครับอันนี้แน่นอนชัดเจนรอรัฐบาลใหม่อืมมันต้องมีอะไรสักอย่างแหละที่เรามองไม่เห็นนะครับอ่ะก็จำหน้าคนนี้เอาไว้นะฮะสุพันธพงศ์นะครับไม่ยอมส่งเรื่องเนาะทั้งทั้งที่เขาก็นะเห็นชอบหมดแล้ว